วันนี้พาทุกท่านมาชม Mercedes-Benz EQS รถยนต์หรูระดับเรือธงที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายดาวสามแฉกซึ่งจะเป็นรุ่นที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยช่วงปี 2022 ตัวรถจะมีความน่าสนใจและมีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ Mercedes-Benz EQS เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ระดับเรือธงของค่าย ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม MEA นะครับ ได้ทำการเปิดตัวเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2021 ที่ผ่านมา โดยเป็นรถพิกัด Executive Class นะครับ โดยจะมีการวางกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุน้อยลงกว่าตัว S-Class และเป็นกลุ่มคนที่ชอบเทคโนโลยีนะครับ โดยมิติตัวรถของ EQS นะครับ ความยาวอยู่ที่ 5,216 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,926 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,512 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว S-Class ปกตินะครับ จะมีความยาวความกว้างสั้นกว่าตัว S-Class นะครับ แต่ความสูงเนี่ยจะมีความสูงที่น้อยกว่าตัว S-Class ในตลาดโลกนะครับ ตัว EQS จะมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ก็จะมีตัว EQS 450 รุ่นที่ 2 นะครับ เป็น EQS 580 และตัวท็อปสุดนะครับ จะเป็นตัว Mercedes-Benz AMG EQS 53 4MATIC นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับ เอาใจมหาเศรษฐีเท้าหนักนะครับ เรามาดูในส่วนของขุมพลังนะครับ Mercedes-Benz EQS นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ รหัสรุ่นแรกนะครับ EQS 450 นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 107.8 กิโลวัตต์ มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับ มีตัวเดียวกำลังสูงสุดอยู่ที่ 333 แรงม้านะครับ กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 568 นิวตันเมตร เป็นการขับเคลื่อนล้อคู่หลังนะครับทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 6.2 วินาที และความเร็วสูงสุดถูกจำกัดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับขี่ได้ระยะทางไกลสุดสำหรับรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 770 กิโลเมตร ในส่วนตัว EQS 580 4MATIC นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุเท่ากัน 107.8 กิโลวัตต์ ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว กำลังสูงสุดอยู่ที่ 523 แรงม้านะครับ กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 855 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC นะครับ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 4.3 วินาทีนะครับ ซึ่งเร็วกว่าตัว 450 เกือบ 2 วิเลยนะครับ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดเท่ากันนะครับ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนตัวแรงสุดนะครับ อย่าง Mercedes-Benz AMG EQS 53 4MATIC นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous Motor 2 ตัวนะครับ จะมี 2 รุ่นย่อยแยกออกไปอีกนะครับ รุ่นมาตรฐานนะครับ จะมีพละกำลังอยู่ที่ 649 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 950 นิวตันเมตร พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนในรุ่นที่ติดตั้งแพ็กเกจ AMG Dynamic นะครับจะมาพร้อมกับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 751 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง 1,020 นิวตันเมตรเลยนะครับ โดยรุ่นมาตรฐานนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ 3.8 วิ และตัว AMG Dynamic จะอยู่ที่ 3.4 วิ ความเร็วสูงสุดหรือ Top Speed ในตัวธรรมดาจะอยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตัว AMG Dynamic จะมากขึ้นเป็น 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ จะอยู่ที่ 526 กิโลเมตร จนถึง 580 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ มาดูในส่วนของด้านการดีไซน์นะครับ Mercedes-Benz EQS นะครับจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น AMG นะครับซึ่งครั้งนี้ผมจะโฟกัสตัวธรรมดานะครับหรือรุ่นมาตรฐาน ซึ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2022 ในปีหน้านะครับ ตัว Mercedes-Benz EQS นะครับมาพร้อมกับการออกแบบที่มีความลู่ลมมากที่สุดนะครับมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่เพียง 0.2 CD นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถ Production Car ที่มี Aerodynamic ที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากจะเป็นการออกแบบที่ช่วยให้ประหยัดพลังงานในการขับขี่นะครับ ยังช่วยลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ด้วยเช่นกันนะครับ การออกแบบนะครับมาภายใต้ปรัชญา Sensual Purity นะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นแบบ black panel นะครับพร้อมกับรับกับตัวไฟหน้าเป็นแบบ digital light นะครับทรงเพียวยาวนะครับพร้อมกับกันชนด้านหน้าที่มีความ aggressive นะครับเหมือนกับ Mercedes-Benz ตัวเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปนะครับ พอมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่นะครับมีความเรียบหรูนะครับพร้อมกับมุมมองที่ตรงบริเวณเสา C-pillar ด้านหลังนะครับที่มีความเป็น fastback นะครับทำให้รถมีความเป็นทรงคูเป้มากยิ่งขึ้นนะครับพอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับมาพร้อมกับแนวทางการดีไซน์ใหม่นะครับไฟท้ายยาวจรดตั้งแต่ด้านซ้ายตัวรถจนถึงด้านขวาของตัวรถนะครับ diffuser ด้านล่างนะครับก็เป็น black panel ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับไม่มีท่อไอเสียแล้วนะครับเพราะเป็นตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างเรียบหรูแล้วก็ล้ำอนาคตมากๆนะครับ พอมาดูต่อในส่วนของภายในนะครับการเข้าห้องโดยสารนะครับจะทำได้ด้วยการเปิดประตูอัตโนมัตินะครับหรือว่า Comfort Door นะครับเหมือนตัว Tesla เลยนะครับก็คือตัวมือเปิดประตูเนี่ยจะเลื่อนออกมาเองนะครับและเมื่อเดินเข้าไปใกล้อีกหน่อยนะครับประตูรถก็จะเปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากตัว S-Class ธรรมดาเลยนะครับพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นทรงเหมือน S-Class ปกตินะครับมาตรวัดด้านหน้าความเร็วเป็นมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอตรงกลางก็มีหน้าจอเป็น OLED ขนาด 12.3 นิ้วนะครับรองรับกับตัว MBUX นะครับแล้วก็มาพร้อมเครื่องเสียง Burmester นะครับนอกจากนั้นตรงบริเวณผู้นั่งคนนั่งด้านข้างนะครับก็ยังมีหน้าจอที่สามารถแสดงผลการขับขี่หรือว่าหน้าจอ Infotainment ต่างๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับก็มีการตกแต่งมาให้พรีเมียมเหมือนตัว S-Class ตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่พนักพิงแขนนะครับรวมถึงแผงแดชบอร์ดและก็ตัวข้างประตูนะครับส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะครับคาดว่าจะมีการตกแต่งที่มีความเรียบหรูเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัว Headroom ด้านหลังเนี่ยน่าจะน้อยกว่าตัว S-Class ตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับ นอกจากนั้นนะครับความพิเศษของตัว Mercedes-Benz EQS นะครับเป็นรถยนต์รุ่นแรกของค่ายที่รองรับระบบ OTA นะครับหรือว่า Over the Air Update นะครับเป็นการอัปเดตผ่านระบบออนไลน์เหมือนตัว Tesla นะครับรวมไปถึงมีระบบบังคับเลี้ยว4ล้อนะครับที่ให้ล้อหลังสามารถหักเลี้ยวองศาได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มการขับขี่ที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีระบบ Intelligent Park Pilot นะครับหรือว่าระบบรถยนต์วิ่งไปหาที่จอดเองนะครับมีระบบ Driver Pilot นะครับระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบ Attention Assist นะครับระบบตรวจจับผู้ขับขี่เมื่อมีการเมื่อยล้านะครับโดยประเมินจากตัวเปลือกตาของผู้ขับขี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ใส่มารุ่นแรกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดของ Mercedes-Benz EQS นะครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเรือธงของค่ายนะครับที่จะมาทำตลาดในไทยปีหน้า 2022 ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวผมจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ